ก็ เดี๋ยววันนี้จะมา เอา โอเคเอาวัวออกนะ คือ ตอนนี้มีปัญหา อยู่ตัวหนึ่ง มัน เขาเรียกอะไรอะ ไงลูก ไงลูกฮะไม่เอาไม่เอา ทางนี้ครับ ได้ครับดึงออกได้เลย เดี๋ยวคล้องคอมันก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราต้องไอ้เชือกอะไรนะ นะลูก ฮะ ไม่ได้เอาไปทำอะไรนะ หนูมากับพี่นะลูกมากับพี่นะลูกมาลูกมามา มามาลูกมา มามาลูกมาเร็ว เร็ว มาลูก มา เร็วมาลูก มา เร็วมาลูก ไม่ได้ทำอะไรมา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  เอ็งอยู่นี่เอ็งตายแน่ๆลูกมามา มาเร็ว ฮะ ตายนะ เอ็งตายนะเนี่ย
เร็วเร็วเร็วออกไปข้างนอกแล้วลูกไป
มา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  เร็ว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 
ไปออกไปข้างนอกเร็วไป
มา
ไป
มาลูกมา
ไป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 ลูกไปออกไปข้างนอกไปไป
เร็ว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  เร็ว
ออกมาจ้า
เร็ว
ไปลูกไป
เร็ว
ไป
เฮ้ยตายนะเนี่ย
ไปไปไป
มาดูนะดูดิเนี่ย
นั่นแหละใช่นั่นแหละ
บนหัวอีก
ลูกไปออกไปข้างนอกลูกไป
มาลูก
ไป
นะ
ไป
นะ
ไป
นะ
ไปออกไปข้างนอกลูกไป
มากินฟางข้างนอกดีกว่าลูกมา
ไป
มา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 
ก็นั่นแหละมันยาก
มาลูกมาเร็ว
ยาก ไปไปลูกไปไปไป
เร็ว เร็ว
ไปไปไปข้างนอกไป
มาลูกมา
เร็ว
มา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 
เร็วเร็วไปไป
มาเหอะมาเหอะเฮ้ยไม่ทำอะไรไม่ทำอะไรลูก
ไป ไป
ฮะ
ไปออกไปข้างนอกลูกไป
ไม่ทำอะไรนะเดี๋ยวกินหญ้านะ
ออกไปข้างนอกถ้าอยู่นี่ตายเลยไป
อยู่นี่ตายแน่ลูก
ไปไปไปข้างนอกไปลูกไป
นะลูกนะ นะ
ไป
ดูหน้าดูหน้ามันสิ้นหวังมากเลยลุง
ก็นั่นแหละมันเจ็บไหม ก็สงสารมันสงสารอยากเอามันออกไปมันออกมันไม่ออกไปไม่ได้
เฮ้ย ห้าแผลรูตรงขานี่อีก
ก็นั่นแหละเนี่ยเจ็บด้วยมันเจ็บ
มาลูกมาเร็ว
แล้วมันผอมด้วยไม่มีแรง
มาเร็ว มา มาลูกมา
มันไม่มีแรงไปลูกไปไป
มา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 
ไปไป
มา
ไปไปไป
มากับพี่นะมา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 
ไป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 ลูกไป
อ่ะเดี๋ยววันไหนเอาแตงโมมาให้แล้วลูกมา
กินข้างนอกไป ไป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 
มาลูกมามาเร็วเร็วเร็ว
ไปไปไป
เร็ว
ไปลูกไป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 
เร็วนะ นะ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 อยู่ด้วยกันข้างนอกดีกว่า
ไปไปไปกินข้างนอกไป
อยู่กับเพื่อนมีความสุขกว่าลูกมา
ไปไป
เร็ว โอ้ย มาลูกมา
ไปไปไป
มา
ไปไปลูกไปไป
มาเร็ว
ไปข้างนอกลูกไป
มา มา
ไปไปไปอยู่ข้างนอกดีกว่ามันเขาอีก
เดี๋ยว ลูกมา
ไปไปไปลูกไป
มาลูกมาข้างนอกเร็ว
ไปลูกไป
มา
เร็ว
ไม่ได้ทำอะไรมาเร็ว
เร็วไม่ได้ทำอะไรหรอกไปไป
มาเอ้ยมาเร็วลูกมาตาล
สาร สารไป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 ออก
มาลูกเอ้ยออกมาข้างนอกเร็ว
สงสารมัน
มา
ไปไปไปเฮ้ย
เร็วนี่มา
นั่น
อยู่ข้างนอกดีกว่าลูกมา
เอ้นั่นแหละ ไม่ตายแล้ว
เอ้ย
ตายแล้ว เอ้
ดูลุงดูมันดิ5-6 แผลอ่ะ โอ้ ตาย โอ้ กินลูกกิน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 ขอบคุณนะครับลุง กินเนาะ โอ้ ทำไงเองเนี่ย ฮะ ดูมัน <laughs> ดู <laughs> โอ้โห ฮะ กินนะลูกนะ <laughs> ฟอร์มยังกับหมา <laughs> ฮะเข้าทำไมอะลูก ฮะ อยู่ข้างนอกดิ เฮ้ย สู้ก็ไม่ได้ กี่แผลวะ1 2 3 4 5 5ตรงนี้6 6 7นี่ กินนะลูกฮะไม่ทำอะไร ฮะทำไมกลัวลูก ใครทำอะไรเอง ฮะ ฮะ ฮะลูก เออ อยู่ข้างในก็ตาย โอ้โห ไอ้เพื่อนมาแล้ว เอาดมตูดดมตูด <laughs> ไอ้นี่ไง ไอ้กิน หญ้าต้องมีใครแย่งแล้ว กลัวอีก เฮ้ยเฮ้ย ตัวเมียเหรอวะ ผู้นี่ เอ็งดูไงเนี่ย เฮ้ย มาเอา จัดเลยโอ้จัดเลย จัดเลย โอ้ <laughs> เฮ้ยเอาละ เฮ้ยกินไปลูกฮะ เนาะ โอ้ หืม หืม ข้าให้เองออกเองก็จะไม่ออก ฮะ ตายแน่6-7 แผล ตายลูกเอ้ย ฮะ ไม่ทำอะไรนะ เป็นอิสระเหอะ ดูน้ำตาไหลเลยอ่ะ ลูกหืม หืม ฮะข้าอยากให้เองรอดนะรู้ไหม ฮะ ข้าอยากให้เองรอดนะ เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมก่อนเยี่ยมไอ้ อะไรอ่ะ เฮ้ย กลัวอะไรลูก กลัวหน้าสั่นสั่น สั่นสั่นกลัวโอ้ยลูกเอ้ย เฮ้เฮ้เฮ้ ฮะ เอ็งอ่ะ สู้เขาไม่ได้ฮะดูดิ ดูดิสู้ก็สู้ไม่ได้ เออ ดูหอบมากเลย อยู่นี่น่าจะอ้วนนะ ไอ้โหย อ๋อ ห้ามจับเลยเหรอ โห ฮะ เนี่ยไม่มีใครแย่งสบาย ให้อ้วนนะ เก็บก่อน โอเค ทาง โอ้ยทางสุดยอดเลย ชิวชิวชิวโอเค เยี่ยม